ค่ะ ดีเดนะคะจากช่องดีเด Channel ค่ะ อัปเดตค่ะ อัปเดตตอนนี้เราก็ จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ ตกแต่งกิ่งก้านสาขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้มันจางออกจากออก เหลือแค่ลำต้นนะคะ กับฐานนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ สวยนะคะ จะให้รู้ว่า
ต้นเฟื่องฟ้าเป็นยังไงใช่ไหม
<laughs> เชิญพรีเซนเตอร์หนะคะพรีเซนเตอร์นะคะ ช่างของเรานะคะใครสนใจ อยากได้ต้นซากุระประดับประดาหน้าองค์ปู่หรือหน้าแม่โสระพีนะคะติดต่อดีเด Channel เลยนะคะ กับพี่นัทนะคะ พี่นัทจะเป็นทุนดีเดจะเป็นแรงนะคะ เราจะร่วมหุ้นกันนะคะ <coughs> สนใจสั่งได้นะคะ สนใจสั่งได้ค่ะออเดอร์นี้นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ กับพี่นัทเลยค่ะ โดยตรงเลย
ครับ ต้นไม้
ต้นไม้ ค่ะ เราก็เหลือแค่ต้นนะคะ ลำต้นที่เราจะต้องเอาสีเขียวๆมาใส่นะคะเนาะ เขียวขี้ม้านะคะ ใช่น้องมุตาเนี่ยนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมโดยรอบนะคะ เฟื่องฟ้าชัดๆ <laughs> สวยค่ะสวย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  นี่มองจาก นั่นด้านกล้องในกล้องนะคะจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ ส่วนนอกกล้องของจริงก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ นะคะ สวยค่ะ เหลือไหมเนาะดอกไม้เหลือไหมเนี่ย ไม่เหลือใช่ไหมคะ สวยค่ะสวย ดีเดค่ะ สวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะดอกไม้หรือคนคะที่สวย ดอกไม้นะคะสวย ซากุระซาการุซากุระนะคะ เฮ้ยนั่นใครอะอยู่โคนต้นไม้ใครเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยังอ่ะสวัสดีค่ะแม่ก่อนคนสวยเร็วๆเนี่ยสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ หนูทำอะไรลูกหืม หนูจะทำอะไร อ๋อเนี่ยเอานี่มาติดให้ป้านัทบ่ อ๋ออันนี้จะมุมด้านล่างนะคะขึ้นไปสู่ด้านบนนะคะโอ้สวยค่ะสวย เนี่ย อันนี้คือซากุระที่กกอกนะคะ กกอกกกอกอยู่ไหนลูกกกอกอยู่ไหน ฮะกกอกอยู่ไหน อยู่ตรงไหน ตรงนี้อ่ะบ้านใคร บ้านลุง ลุงอะไร ลุงเลยลุงพล บ้านลุงพล ไหนลูกไหน ลุงพล ต้นไม้ด้วยอ๋อน้องมุกตาชี้ต้นไม้ด้วยไหนไหนบ้านใครก็บ้านใครนะบ้านใครนะพูดใหม่สิ
เนี่ย
อ๋อเนี่ยดอกไม้ค่ะ นี่ก็ดอกสีอะไรลูกสีเหลือง สีฟ้า
ฟ้า
สีชมพู สีขาว สีขาวด้วย ค่ะ จ้ะ ตัวเล็กแล้วนะคะพูดกำลังเจ้าๆนะคะเนาะ
นี่
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานทำไมยิ้มหวานยิ้มหวาน อยู่กันช่วยกันนะคะกลัวแม่ด่านะคะบอกว่าช่วยกันนะคะ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะ จะเอ๊ะ ชนค่ะชน จะเอ๊ะ อันไหนหัวไหนหัวไหนผม
ตา
ปากจมูก
มู
ตา
ตา
หู
หู
คอ
โอ
คอนี่คอตรงนี้คอแขน
แขน
มือ
มือ
ขา
เท้า
เท้าเลยโอ้โหเก่งจังเลยเท้าใคร เท้าพ่อแล้วเท้าน้องมุกตาอยู่ไหน
พ่อ
ของน้องมุกตาอยู่ไหน
ตา
อ๋อน้องมุกตาอยู่นี่ เก่งค่ะน้องมุกตาค่ะช่วยทุกเรื่องนะคะ งานนี้งานซากุระนะคะน้องมุกตาก็ช่วยนะคะ ข้างๆนะคะคือซุ้มที่เราลองทำดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้าเนาะมันจะตัดกันสีมันจะขึ้นนะคะ เหลือแค่ ลำต้นเท่านั้นนะคะ เราจะมาอัปเดตกันต่อไปนะคะเกี่ยวกับลำต้นของต้นซากุระนะคะซากุระดาวหรือน้ำหอมซากุระดาวคือกลิ่นน้ำหอมนะคะแต่นี่คือซากุระนะคะซากุระกกอกค่ะซากุระนะคะ <laughs> พี่นันบอกว่าซากุระไม่ใช่อาหารป่านะคะ <laughs> ค่ะ ไม่ใช่อาหารป่าซากุระนะคะแต่เป็นต้นซากุระดีๆนี่เองค่ะสวยค่ะสวย เราต้องมองพยายามมองให้มีมิตินะคะมันจะดูแบบมีมิติมากๆเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเดียชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ